ครับพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม เมื่อบักโอบเจอฝนนะครับ ผมมาดูบักโอบ ว่า บักโอบจะตื่นเต้นขนาดไหนตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอบโอบขึ้นคอกแล้วเนี่ยเอาปีนคอกแล้วเนี่ย <laughs> ปีนคอกแล้วครับผม ปีนคอกแล้วครับผมเฮ้ยดีใจ ดีใจ ดีใจเลยเรียนฝน <laughs> โดนกด โดนกดแล้ว นี่จับกดหงายท้องเลยนะครับ ผม จับกดหงายท้องเลย <laughs> โดนพี่ฟิล์มแกงแล้ว พี่ฟิล์มแกงแล้ว เอาเอาโอบเอาเอาโอบเอาโอบ เจอฝนครั้งแรก เจอฝน เจอฝน <laughs> โอ้โห เจอฝนแล้วจอม เจอฝนแล้วทรงพลังนะครับ ผมโอบอุ้ยอุ้ยโอบอุ้ยเอาโอบโอบลุกไปโอบ ให้ผมลุกหน่อยครับผมอยากวิ่งเล่นครับ ให้ผมลุกหน่อยครับผมอยากวิ่งเล่นครับ เฮ้ยเฮ้ยโอบอุ้ยเฮ้ยโอบอุ้ยเฮ้ยโอบอุ้ยเฮ้ยโอบ <laughs> โอ้โหชุบแป้งทอดแล้วโอบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอบอุ้ยเฮ้ยโอบอุ้ย มาเร็วมาเร็ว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  เร็ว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  โอ้ โดนฝนแล้วก็ชุ่มกระชวยแล้วโอบถึงฝนแล้วก็ชุ่มกระชวยแล้วโอบเฮ้ยโอบไปทางไหนโอบไปทางไหนโอบโอบไปทางไหน โอ้ โอ้ถูกฝนแล้วตื่นเต้นถูกฝนแล้วตื่นเต้นเอ้ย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 โอบโอบ แล้วแล้วแล้ว เอ้ยแล้ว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  เฮ้ยโอบไม่ใช่โอบโอบไปไหน โดนฝนแล้วก็ชุ่มกระชวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแกงแล้วโอบโดนแกงแล้ว โดนแกงแล้วโอบโดนแกงแล้ว โอ้มุมเก่ามุมเดิมมุมเก่ามุมเดิมแล้วโอบ มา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  โอ้เตยเตยห่วงห่วงลูกคักเลยไปเตย โอ้ยห่วงลูกคักเลยเตย เฮ้ยห่วงลูกคักเลยเตยเฮ้ยเอาโอบสู้โอ้หูกลางหางกระดกแล้วพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม โอ้หูกลางแล้วโอบหูกลางแล้วเอา โอบสู้เด้ โอบสู้เด้ ฮะบอกโอบสู้เด้โอบ โอ้โหเมื่อกี้หูกลางเลยครับผม ตั้งหลักเลยบอกโอบ พร้อมเลยบอกโอบพร้อมชนเลย เฮ้ยไปโอบลุยเร็วลุยเร็วโอบโอบลุยเร็วโอบลุยเร็ว สุกดาไคแลนด์อย่างเดียวละบอยเตลิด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  อึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาโอบเร็วโอบเร็วโอบโอบโอบ เฮ้ยเฮ้ยโอบไปโอบไป แล้วลัดซ้ายลัดขวาเลยมุดซ้ายมุดขวาแล้วประกบ มุดซ้ายมุดขวาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบโอบจี โอ้โหเด็กเด็ก บักโอบ บักโอบเก้าวันนะครับผม <laughs> บักโอบเก้าวัน โอ้โห เจอ เจอเจอฝนแล้วทรงพลังนะครับผมบักโอบนะครับผม เฮ้ย เอ้ยรักมักลูกหลายนะครับผมมักลูกหลาย ห่วงลูกนะครับ <laughs> โอบเมื่อยแล้วนะครับผมขอกำลังใจจากแม่ก่อนนะครับผม เฮ้ย นะกอดก่อนกอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อนละ นี่นี่เป็นไงล่ะสู้ไหมโอบโอบสู้ปะเฮ้ยผมไม่สู้แล้วครับหนีแล้วครับผม หนีแล้วหนีแล้วโอบหนีแล้วชิว นาน มุดซ้ายมุดขวาเลยนะครับผมหาที่กำบังหาที่หาที่ซ่อนแล้วโอบ โอบหาหามองซ่อนแล้วโอบ ไปใส่จ้าอีโอบโอบโอบจ้าอีโอบจ้าอี โอบจ้าอีโอบจ้าอีอ่าไอ้ส้นของอย่างเดียวเลยโอบ มาเร็ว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 โอบเร็วเร็วโอบเร็ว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  โอ้บังทาเลนบักโอบไหม เออ บักโอบเก้ามื้อนะครับผมบักโอบเก้าวันนะครับผม อุ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วครับโอ้บักหลาเมื่อยแล้วครับ โอ้บักหลาเมื่อยแล้ว เออโอ้บักหลาเมื่อยแล้วบัดนี้ เอ้ยพักเหนื่อยก่อนครับ พักเหนื่อยก่อนครับโอบ โอบเมื่อยแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยโอบเมื่อยแล้วครับ สู้สู้บักโอบสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่บักโอบฟ้องแม่แล้วทีนี้ <laughs> พี่ฟิล์มแกล้งน้องแล้ว โดนพี่ฟิล์มแกล้งแล้วตอนนี้ บักโอบฟ้องแม่แล้วบัดนี้ <laughs> ฮะ บักโอบฟ้องแม่แล้วบัดนี้ เฮ้ย แม่ครับโดนแกล้งครับ ไหนใครแกล้ง เฮ้ยโดนพี่ฟิล์มแกล้งครับอุ้ยบักโอบสู้ดิบักโอบสู้ดิ <laughs> อ้าวไม่สู้แล้วโอบหนีแล้วหันหน้านี้แล้วโอบ โอบหันหน้านี้แล้วโอบ โอบหันหน้านี้แล้วโอบ โอบหันหน้านี้แล้วเออ <laughs> โอ้ยโอ้ยเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วหานมกินแล้วบัดนี้หานมกินแล้วโอบหานมกินแล้ว โอบหิวนมแล้วโอบหิวนมแล้ว ขอพักยกก่อนครับโอบโอบขอพักก่อน โอบหิวนมครับ <laughs> เสียพลังงานไปเยอะบักโอบ อยากกินนมแล้วมันนี่โอบ ว้ายห้องแล้วบ่ทันใจ ห้องแล้วบ่ทันใจบัดนี้หิวนมแล้วบักโอบ โอบหิวนมแล้วโอบเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อยแล้วบักโอบขอกินนมก่อนโอบขอกินนมก่อน <laughs> ไปซ้ายนี้ไปขวาไปขวานี้ไปซ้ายแล้วบักโอบเอาเอาโอบเอา โอบ โอบเบิ่นแห้งแล้ว เออหิวนมแล้วโอบหิวนมแล้ว <laughs> โอบหิวนมแล้วโอบ
นายอยู่น้องเด
เฮ้ย
กัดพี่ก่อน
อ๋อผมเมื่อยแล้วครับขอพักยกก่อนครับผมขอพักดื่มนมก่อนครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหิวแห้ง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 พี่ฟิล์มบักโอบหิวแห้งแล้วหิวแห้งแล้วหิวแห้งแล้วบักโอบหิวแห้งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย บักโอบหิวแห้งแล้วอึบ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 จุ๊บจุ๊บเออจุ๊บเออ เฮ้ย โอ้ยหิวหิวหลายหิวหลาย <laughs> เมื่อยโอ้ยแลนเล่นเมื่อยบักโอบแลนเล่นเมื่อย หิวหลายเลยตัวบัดนี้โอ้ยหิวคักหิวคักแล้วโอบหิวคัก <laughs> เออ เออหิวบักคักแล้วโอบ โอบหิวบักคักแล้ว อึบ หิวหิว หิวหิวหิว หิวหิวหิว อึบ อึบนี่ ดื่มนมก่อนโอ้ยหิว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  อุ้ยหิวหิว <laughs> โอ้ยมีแห้งแล้วบัดนี้ ฮะเอ้ยมีแห้งแล้ว เออ มีแห้งแล้วบักหลามีแห้งแล้วเอา เฮ้ย เฮ้ยมีแห้งแล้วเอา อึบ อึบอึบโอ้ยโอบเมื่อย โอบเมื่อยครับขอพักกินนมก่อนครับพี่ฟิล์มครับ <laughs> เฮ้ยมีแห้งแล้วบักโอบโอ้ อุ้ยมีแห้งแล้วโอบโอบมีแห้งยังไงเอามีแรงยังโอบโอบ เอาโอ้ว่าแต่มีแห้งแล้ว <laughs> เออว่าแต่พอแล้วเอาเอาอีกโอบเอาอีกเอา เอาอีกเอาสิได้มีแห้งเอา อืมโอบขอชาร์จพลังก่อนนะครับผม <laughs> เติมพลังก่อนนะครับโอบ นี่เฮ้ยเฮ้ยมีแห้งแล้วมีแห้งแล้วบัดนี้เอาเอาพร้อมแล้วโอบพร้อมแล้วโอบพร้อมแล้ว นะมาไหมมาไหมโอบไหมโอบมาไหมโอบโอบมาไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีแรงแล้วโอบมีแรงแล้วเฮ้ย ฮะเล่นต่อป่ะโอบโอบเล่นต่อไหมลูก ฮะเล่นต่อป่ะเล่นต่อป่ะ <laughs> โอ้โหโดนฝนโดนฝนแล้วสดชื่นนะโอบ โอบโดนฝนแล้วสดชื่น โดนฝนแล้วสดชื่นโอ้ยังยังไม่หายเหนื่อย โอ้ยังไม่หายเหนื่อย โอ้ยังหิวอยู่ โอ้ยังหิวอยู่ <laughs> เฮ้ย วาดมาส่องเบิงเออมาส่องเบิงบักหลากินนมแหมเฮ็ดคือโพดมาส่องเบิงบักหลากินนมเนาะ <laughs> เสียบ่โอบมีคนส่องเบิงฮะ มีคนส่องเบิงแซ่บบ่ล่ะ ฮะบักโอบแซ่บบ่ แซ่บบ่มีคนส่องเบิงแซ่บบ่ <laughs> เอ้ยแซ่บบ่โอบเอ้ยแซ่บบ่โอบ โอ้บักโอบลาแรงแห้งบักโอบลาแรงลาเริงอย่างแรงนะครับผม <laughs> อ่า ร่าเริงมากๆเลยนะครับผมบักโอบ ดื่มนมแล้วทรงพลังนะครับผม <laughs> เจอฝนแล้วตื่นเต้นนะครับผมโอบเจอฝนแล้วตื่นเต้นนะครับผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบักโอบบุญด้วยนะครับผมแม่ๆนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ